าย กล้ามเนื้อฝ่ามือ นิ้วมือ อีกทีค่อยๆสังเกตใหม่ว่าอะไรมันเข้าก่อนออกหลัง หายใจเข้ากำสองฝ่ามือ ช้าๆถ้าสังเกตได้ว่าก่อนจะคลายนิ้วอะไรมันคลายก่อนเนี่ยถือว่าเริ่มใช้ได้แล้วแต่ถ้าสังเกตไม่ได้แสดงว่าจิตยังหยาบอยู่ หายใจออกคลายกล้ามเนื้อและฝ่ามือและนิ้วมือ สูดลมหายใจเข้าตามดูลมก็ไปสุดที่ไหน หายใจออกผ่อนคลาย ยังไม่ต้องขยับให้ผ่อนคลายลมเฉยๆ เคลื่อนจิตตั้งไว้ที่กลางกระหม่อม จิตอยู่ที่กลางกระหม่อม สังเกตดูให้ได้ว่ากลางกระหม่อมมีอะไรเกิดขึ้นอยู่กับมันนานๆเฝ้าสังเกตตั้งแต่ผม รูขุมขน หนังศีรษะ กะโหลกศีรษะ และไอร้อนที่พุ่งออกมาทำความรู้จักมันให้ชัดแจ้ง ใครที่ไม่อยู่บนบนกลางกระหม่อมถือว่าไม่ซื่อตรงต้องทำอย่างไงคงจะรู้ดีจากยืนต้องนั่ง ที่นั่งอยู่ก็ยืน เมื่อไม่อยู่กลางกระหม่อมให้ยืนก็นั่ง ที่นั่งก็ให้ยืน เคลื่อนจิตมาอยู่ที่หน้าผาก บอกแล้วว่าวิชาปราโนสถต้องซื่อตรงไม่งั้นเราจะชำแหกจิตและปราณไปตามจุดต่างๆได้อย่างไร เห็นจุดในกายไหมว่ามันเยอะแยะมากมายในแผนภูมิแล้วมันเล็กมาก ถ้าเราไม่ซื่อตรงจิตเราไม่แหลมคมพลังเราไม่เฉียบขาด มีหรือจะไปกระตุ้นจุดเหล่านั้นได้ด้วยพลังภายในของเราเอง จิตเลื่อนมาที่หน้าผาก จิตขยับไปที่ท้ายทอย จิตตั้งอยู่ที่ท้ายทอย ต้นคอและกะโหลกศีรษะด้านหลังนั่นแหละ เคลื่อนจิตมาอยู่ที่สองบ่าซ้ายขวา ใครที่ไม่อยู่ที่บ่าซ้ายและขวาให้เปลี่ยนอิริยาบถไม่ต้องให้เตือน จิตเคลื่อนมาอยู่ที่หลังหูซ้ายขวา เรียกว่ากกหูหลังหูซ้ายและขวา จิตที่ไม่ได้อยู่ที่หลังหูให้เปลี่ยนอิริยาบถ นั่งอยู่ก็ให้ยืน ยืนอยู่ก็ให้นั่ง ต้องซื่อตรง ต้องยอมรับความจริง ต้องมีสัจจะกับตัวเอง จิตเคลื่อนมาอยู่ที่ หน้าผาก เบ้าตา ซ้ายและขวา ขมับ ซ้ายและขวา ไม่ต้องไปกัด กัดกรามกัดฟัน บางคนอาจจะรับรู้ได้ว่าขมับมันเต้นตุบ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  ก็ปล่อยมัน ก็ถือว่าเป็นความวิเศษเพราะคนทั่วๆไปไม่สามารถรับรู้ จิตเคลื่อนมาที่รูหูซ้ายและขวา บางคนจะรู้ว่ารูหูขวาลมออกเป็นลมเย็นหูซ้ายลมออกเป็นลมร้อนก็ไม่ต้องสนใจ ไม่ว่าจะเย็นหรือร้อน ให้รู้ไว้ว่าจิตตั้งอยู่ที่รูหูซ้ายและขวา ถ้าไม่อยู่ก็ให้เปลี่ยนอิริยาบถ บางคนจะรู้สึกได้ว่ามีลมออกจากรูหูจนรู้สึกคันๆหูไปรูหูก็อย่าสนใจ ถ้านั่งอยู่จิตไม่อยู่ที่รูหูก็ให้ยืนถ้ายืนอยู่จิตไม่อยู่ที่รูหูก็ให้นั่ง ต้องซื่อตรงเท่านั้นจึงจะสำเร็จได้ในวิชานี้ จิตเคลื่อนไปที่กรามซ้ายและขวา ไม่ต้องกัดฟัน จะรู้สึกเหมือนตึงๆบางคนรู้สึกปวดได้ซ้ำปวดอ่อนๆน้อยๆก็ไม่ต้องสนใจ กรามซ้ายและขวา จิตเคลื่อนมาอยู่ที่ปลายคาง ซ้าย ปลายคางด้านซ้าย หน้าแบ่งออกเป็นสองซี่มีซี่ซ้ายและซี่ขวาคางก็เช่นเดียวกัน ใต้คางมีจุดสำหรับรักษาโรคสิบเจ็ดจุดแบ่งเป็น จุดประธานที่เหลือนอกนั้นอีกข้างละเท่ากันเป็นจุดรอง ที่เขาบอกว่าโดนปลายคางแล้วสลบอ่ะ ตอนนี้เรายังไม่ต้องแยกจุดแต่ให้รู้ไว้ว่าอยู่ทางซ้าย ขยับมาอยู่ทางซ้าย ปลายคางด้านขวา ด้านขวา ให้ชัดเจน กระโดดไปที่เบ้าตาซ้าย ดูที่จิตจะจับได้ไหมมันจะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นไม่ใช่เป็นผืนๆเป็นแผ่นๆแล้ว จิตตั้งอยู่ที่เบ้าตาซ้าย ไม่ต้องไป ไปเกร็งหนังตาเปลือกตา ใครที่ไม่อยู่เบ้าตาซ้ายก็ให้เปลี่ยนอิริยาบถ จิตขยับมาอยู่ที่โหนกแก้มด้านขวา จะรู้สึกมันร้อนๆ ที่เปลี่ยนอิริยาบถแล้วลงไปนั่งสับประงกทำไมไม่เปลี่ยนให้ยืน วิริเยทุกขมัจเจติบุคคลล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ปล่อยตัวเองให้ติดกับหลงอยู่ในอารมณ์และภวังคจิตอย่างมืดบอด มันไม่พัฒนา ไม่ก้าวหน้าไม่เจริญอยู่กับที่แล้วรอวันตาย ที่เราทำนี่เพื่อพร้อมและเตรียมตัวที่จะตายและตายอย่างเป็นผู้กล้าหาญ จิตเคลื่อนมาอยู่ที่ หว่างคิ้ว หว่างคิ้วคือหัวคิ้วสองข้างจะมีช่องว่างอยู่เราจะอยู่ตรงนั้น มันจะรู้สึกเต้นตุบๆ หรือหนักหนักหนาหนาเหมือนมีอะไรมากดมาทับก็ไม่ต้องสนใจ จิตอยู่ที่สันจมูก บางคนแยกไม่ออกว่าระหว่างหว่างคิ้วกับสันจมูกแตกต่างกันอย่างไรเพราะมันหนักเหมือนกันหมด ความรู้สึกเป็นเช่นนั้น จิตตั้งอยู่ที่สันจมูก ขยับมาที่ปลายจมูกที่นั่งอยู่งืดง่าดงืดง่าดทำไมไม่เปลี่ยนอิริยาบถ จิตอยู่ที่ปลายจมูก ริมฝีปากบน ลงมาอยู่ที่ริมฝีปากล่าง ใครที่ไม่อยู่ที่ริมฝีปากล่างให้เปลี่ยนอิริยาบถ จิตเคลื่อนลงมาอยู่ที่ลำคอ ไม่ต้องเงยคาง แค่รับรู้ได้ว่าจิตตั้งอยู่ที่ลำคอด้านหน้า ตั้งแต่ต้นคอลงตั้งแต่ดื อกลงไปจนถึงสันฐานของที่ตั้งแห่งคอคือข้อต่อระหว่างไหปลาร้ากับคอ มีความรับรู้กว้างระดับนั้น นั่งนึกหน้านึกหน้าสับประงกยังไม่ลุกขึ้นอีก จิตเคลื่อนมาอยู่ที่ไหปลาร้าด้านขวา ไหปลาร้าด้านขวา จิตเลื่อนมาตั้งอยู่ที่รูหูขวา เราเอาจิตไปเวียนเทียนยังทำได้นี่มันอยู่ในกายไม่ไกลเลยทำไมจะอยู่ไม่ได้ หูกับไหปลาร้าก็ไม่ได้ไกลกันเป็นกิโล จิตตั้งอยู่ที่กระดูกสันหลัง ทำความรู้สึกตั้งแต่กระดูกต้นคอลงไปจนถึงก้นกบ มันจะร้อนวูบวาบ แม้บางคนอาจจะเห็นเป็นกระดูกเป็นข้อๆเป็นซี่โครงเป็นกระดูกสันหลังเป็นเส้นๆเป็นข้อต่อ ยาวไปจนจรดก้นกบก็ไม่เป็นไร ทีนี้เราจะสูดลมหายใจลงไปชำระไขกระดูก สูดลมหายใจเข้าจมูกหน้าผากกลางกระหม่อมกระโหลกศีรษะด้านหลังต้นคอด้านหลัง หายใจออก เอาใหม่ หายใจเข้าจมูกหน้าผากกลางกระหม่อมกระโหลกศีรษะด้านหลังต้นคอด้านหลังหัวไหล่สองข้าง หายใจออก